สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมา เรนดอมนะคะ เกี่ยวเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีกรกฎสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะว่าคุณรู้สึกยังไง คุณคิดยังไง แล้วก็ คนที่คุณดิวอยู่คู่ partner ของคุณนะคะ เขาคิดยังไงอยู่นะตอนนี้นะคะ คุณมีอะไรกันหรือเปล่านะคะไพ่สถานะของคุณนะคะขึ้นแบบนี้นะคะ นั่นบ่งบอกว่าคุณน่าจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงาน การแบกรับภาระเกี่ยวเรื่องของธุรกิจที่มันใหญ่ หรือว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วคุณแบกรับไว้หรือว่าคุณมีความรู้สึกว่างานนี้มันเหนื่อยมันหนักอะไรอย่างเงี้ยคุณก็พยายามที่จะก้มหน้าทำต่อโดยที่ไม่ปีปากบ่นนะคะ แต่ก็เหนื่อยอะเหมือนกับว่าคุณเหนื่อยนะคะ ความรักของคุณนะคะ ความรู้สึกมันเหมือนกับว่า คุณมีความรักกับใครคนใดคนหนึ่งก็คือน่าจะเป็นคู่ partner ของคุณนี่แหละค่ะ แต่มันมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของความรักนะคะ มันมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของความรักซึ่งคุณได้เดินออกจากความรัก มา คุณได้เดินออกจากสถานที่เก่าๆนะคะ สถานที่เดิมๆสังคมเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมเดิมๆ ในเรื่องของคนรักเก่าหรือว่าคู่ที่คุณดิวอยู่นะคะ เพราะอะไร เพราะนี่เลยค่ะ มันมีการกระทบกระทั่งในเรื่องของปากเสียง หรือว่าการใช้อารมณ์เรื่องของคำพูดนะคะคำพูดอารมณ์ที่มันรุนแรง พูดโดยที่ไม่ยั้งคิดนะคะ มันเลยทำให้ความรักครั้งนี้ คือมันเกิดปัญหาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณราศีกรกฎน่าจะมีอารมณ์ที่รุนแรง แล้วก็ เอาอารมณ์ที่รุนแรงนั้นนะคะไปใช้เกี่ยวกับคนที่คุณดิวอยู่ หรือว่าคุณอาจจะพลาดพลั้งในการพูดอะไรที่มันแบบดูแล้วมันไปเสียดแทงหัวใจของเขาอะค่ะ มันเลยทำให้ความรักของคุณนะคะ drop ลง หยุดลงแบบกระทันหันนะคะณตอนนี้เนี่ยความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนน่าจะมีปัญหากันอยู่ อาจจะไม่ได้คุยกันมีอีโก้ใส่กันไม่มีใครง้อก่อนนะทีนี้เนี่ยด้วยเหตุผลที่เขาอารมณ์เสียหรือว่าเขารู้สึก คุณรู้สึกว่า ต้องใช้อารมณ์แบบนั้น เพราะว่าสภาวะจิตใจของคุณนะคะคุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับเรื่องของการทำงาน งานที่คุณลงทุนไปอะค่ะ มันไม่ผลิดอกออกผล การลงทุนไปนั้นเนี่ยมันไม่คุ้มค่าลงทุนไปเยอะ มันเจริญเติบโตก็จริง แต่ว่ามันไม่มีผลกำไรมาให้คุณใช้คุณเหนื่อยในเรื่องของ เงิน เรื่องของการงาน ภาระที่คุณได้รับหรือว่าธุรกิจที่คุณลงไปอะบางทีมันค่อนข้างที่จะใหญ่เกินตัวนะคะ แล้วทีนี้มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิด คุณก็เลยรู้สึกเครียดนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย เหมือนคุณได้เดินผ่าน ความรักครั้งนี้ เหมือนคุณได้ตายจากความรัก ครั้งนี้ไปแล้วนะคุณกรกฎนะคะจากคู่ของคุณคนที่คุณดิวอยู่นะคะนะตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะเดินออกจากตรงนี้สังคมเดิมๆนะคะคุณไม่เอาละคุณอยากจะเปลี่ยน คุณอยากจะย้าย คุณอยากจะไปอยู่ที่สังคมใหม่อยากจะเปลี่ยนคนใหม่อยากให้โอกาสตัวเอง อยากจะเดินออกมาจากความรักครั้งเก่านะคะคุณ คุณราศีกรกฎนะคะแต่ทีนี้เนี่ยมาดูคู่ partner ของคุณบ้างค่ะเขารักคุณดูสิ เขารักคุณมากรักคุณแบบเข้าใจคุณทุกอย่างเลยแต่ด้วยเป็นเพราะคุณอารมณ์ร้อนหรือเปล่าอาจจะด้วยที่แบบคุณเวลามีปัญหาอะไรแล้วคุณชอบบอกเลิกอย่างนี้ปะ แล้วคุณชอบใส่อารมณ์อย่างนี้ปะใส่อารมณ์กันอย่างนี้ใช่ไหมอะ แล้วก็พูดโดยที่ไม่ได้ยั้งคิดอะแล้วมันก็เลยทำให้เกิดการแตกระแหงแต่ว่าอยากจะบอกว่าคู่ partner ของชาวราศีกรกฎเขารักคุณรักคุณมากๆแล้วนะคะแล้วเขาก็อยากจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะมอบความรักให้กับคุณนะคะเขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณรักคุณมากเขาอยากให้คุณเข้าใจว่าเขาค่อนข้าง sensitive ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะคู่ partner ของคุณเขามีความรู้สึกว่าเขาพยายามที่จะสานต่อพยายามแล้วพยายามที่จะค้ำให้มันคงอยู่พยายามที่จะให้มันดำเนินต่อไปเรื่อยๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า <coughs> คุณทั้งสองคนรักกันนะคะคืออุ้มจะบอกว่าคู่ partner ของคุณเนี่ยเขาพยายามที่จะให้ความรักเนี่ยมันเจริญเติบโตงอกงามแล้วก็มั่นคงคือไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เขาพยายามทำทุกวิถีทางหาทางอยู่มองไปถึงอนาคตไกลๆมองไปถึงอนาคตข้างหน้านะคะว่ามันจะต้องเจริญเติบโตในเรื่องของความรักของเรานะคะ ในความรักครั้งนี้นะคะอุ้มจะบอกว่าคู่ partner ของคุณกรกฎนะคะเขามีความคิดอยากที่จะมาขอคืนดีกับคุณเขามาหาคุณแน่ๆถ้าไพ่ใบนี้มานะคะ ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นเขาจะมาขอคืนดีคุณจะต้องมาส่งข่าวมาง้อมาอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าจะมามอบความรักให้แล้วก็ จะบอกว่าเฮ้ยอยากจะใช้ชีวิตครอบครัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่ความรักมันพังทลายไปหรือว่าจากที่คุณไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเดินทางมาหาคุณด้วยนะคะจะเดินทางมาหาคุณชาวราศีกรกฎนะคะ คู่ partner ของคุณพยายามจะเดินทางมาหาคุณในเร็ววันนี้เขามีความคิดนะคะแต่ว่าต้องรอให้เขาว่างก่อนนะ ด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาเมื่อไหร่ที่เขาว่างเขาจะมาทันทีนะคะมาเพื่อที่จะมาเคลียร์ในเรื่องของความรักนะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขาจะปล่อยให้ตัวเองอะ จะปล่อยให้ความรู้สึกที่มันทะเลาะกันอย่างเงี้ยเนิ่นนานไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเขาพยายามทำทุกอย่างให้มันแบบลงรอยโดยที่ใช้น้ำเย็นเข้าลูบเขารู้ว่าคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนเขาพยายามที่จะใช้น้ำเย็นเข้าลูบนะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่หล่อสวยเป็นคนที่ perfect จังเลยเป็นคนที่ดูดีสำหรับเขาอ่ะแล้วก็เขามองว่าคุณเป็นตัวเด่นตัว top ในสังคมถ้าหากว่าคุณอยู่ในที่ทำงานคุณก็จะเป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่เก่งเด่นตัวเทพตัว top ในที่ทำงานหรือไม่งั้นคุณอาจจะเป็นพวกยูทูบเบอร์ ดาว TikTok หรือไม่อาจจะเป็นดารานักร้องหรือว่าอาจจะเป็นนักร้องตามวงสตริงอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการสื่อสารคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่พูดจาสื่อสาร เป็นการปลอบประโลมหรือเป็นคนที่ใช้คำพูดได้ดีนะคะเป็นเดอะสตาร์น่าจะเป็นพวกนักข่าวได้เป็นดีเจได้เป็นอะไรอย่างนี้นะในพวก YouTube นะ ทีนี้ก็ มาดูซิว่า ชาวกรกฎอยากบอกอะไรกับเขาณตอนนี้นะคะชาวกรกฎคะอยากบอกอะไรกับคู่ของคุณถ้าหากว่าคุณพูดได้ ชาวกรกฎบอกว่าความรักที่มันพังทลายลงไปอ่ะมันอาจรุนแรงหรือเปล่าชาวกรกฎอยากจะบอกคู่ partner ของคุณว่า คุณมีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่า เหมือนกับว่าคุณบอกอะไรฉันไม่หมดคุณหลอกลวงหรือเปล่ามันเหมือนมันอึมครึมคุณไม่เปิดเผยฉันเป็นตัวเลือกของคุณหรือเปล่าหรือว่าคุณมีรักสามเศร้าหรือเปล่าคือเขามีคำถามอะไรที่มันมากมายอยู่ในหัวเขานะคะที่คุณแยกกันไปคุณตัดสินใจ ยุติความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้เนาะคือมันต้องมีเหตุอะไรที่มันรุนแรงนั่นนี่นะคะชาวกรกฎนะคะคิดกับคู่ partner ว่าคุณมีบางอย่างที่ปิดบังบอกไม่หมดซ่อนเร้นหรือว่าทำอะไรลับหลังฉันในที่มืดหรือคุณความรักของชาวสีกรกฎชาวราศีกรกฎนะคะกับคู่ partner มันเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนเป็นความรักในมุมมืดในสถานะที่ไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่เปิดเผยคือเขาอยากจะเปิดเผยนะคะชาวกรกฎอยากเปิดเผยแล้วก็ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะรักกันแต่ถ้าหากว่าตราบใดที่คุณไม่เปิดเผยสักทีคุณไม่แนะนำตัวสังคมไม่รับรู้ว่าเราคบกัน เขามีความรู้สึกว่าคุณมีหลายคนคุณมีมากกว่าหนึ่งคนคุณกลัวคน มือที่สามของคุณรู้หรือเปล่าหรือว่ารักสามเศร้าของคุณรู้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละค่ะมันก็เลยเป็นปัญหามันเหมือนกับว่าคุณไปแอบทำผิดศีลหรือเปล่าถึงไม่สามารถเปิดตัวฉันได้ชาวกรกฎคิดแบบนี้นะคะเขาก็เลยมุ่งหน้านะคะเรื่องของการงานเพ่งไปที่การงานนะคะเพื่อที่จะเอาความรู้สึกนะคะ แล้วก็ เอาความสนใจของตัวเองเนี่ยมุ่งไปที่งานเพื่อที่จะได้ไม่คิดมากเกี่ยวเรื่องของความรักนะคะกับคู่ partner ของคุณถามว่าเขารักไหมเขารักคุณเขารักคุณมากแล้วก็เป็นคนที่รักแล้วก็รักมั่นคงแต่จำเป็นต้องเดินออกมาเพราะว่ามันไม่ชัดเจนสักทีอะถึงแม้ว่าคุณจะเดินทางมาง้อเขาอะเขารักคุณนะเนี่ยพอคุณเดินทางมาง้อเขามีความรู้สึกว่าโอเคเขารักคุณชาวกรกฎ รักคู่ partner ของคุณแต่ทีนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่า คือเขาผิดหวังเขาเสียใจอะเพราะว่าความรักมันเหมือนทำไมมันไม่เป็นอย่างที่คิดน่ะมันเหมือนกับว่ามันหาโอกาสหาทางที่จะเป็นไปได้ยากจังเลยนะคะมัน หนทางมันไม่มีอ่ะมันเหมือนกับว่าสายน้ำมันไหลไปแล้วมันจะไม่ย้อนกลับคืนมาไหมอะไรประมาณนี้คือชาวราศีกรกฎตอนนี้อยู่ในสถานะที่เสียใจ รักมั่นคง มุ่งเรื่องของหน้าที่การงาน และมองเรื่องของความรักว่ามันมีมือที่3เข้ามาแจม มันก็เลยทำให้ความรักพัง แล้วก็คู่ partner ของชาวราศีกรกฎเนี่ยเหมือนมีอะไรที่มันปิดบัง แต่ดูแล้วทั้งคู่ค่อนข้างที่จะรักกันมากเนาะมันเป็นเพราะว่าจิตใจวอกแวกหรือเปล่านะคะทีนี้มาดูในความคิดนะคะความนึกคิดสิ่งที่คู่ partner ของชาวราศีกรกฎอยากจะบอกกับชาวกรกฎนะว่าบอกว่ายังไงเขาอยากจะเปิดตัว แต่เขาไม่ได้กระทำนะเขาคิดว่าอยากจะเปิดตัวคุณ อยากจะแนะนำคุณให้กับคนอื่นๆได้รู้นะคะแล้วก็ เขาอยากจะทำมันมีอยู่ในหัวสมองเขานะตอนนี้หลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขารู้สึกว่าอยากจะตีตาจองฉันอยากจะเป็นเจ้าของเธอฉันอยากจะบอกกับเธอว่าฉันคือเจ้าของคนนี้นั่นคือคู่ partner ของคุณนะคะอยากจะบอกกับคุณแบบนั้นนะคะ เขาพยายามจะบอกแล้วก็ พยายาม ที่จะหาเงินนะคะเขารู้ว่าคุณน่ะมีปัญหาเรื่องของทางการเงินเขาพยายามที่จะหาเงินมากกว่า1ทาง2ทางเพื่อที่จะให้ได้เงินมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำให้ชีวิตครอบครัวหรือว่าในอนาคตข้างหน้าในการสร้างครอบครัวมันดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของรักสามเศร้าหรือว่าในสิ่งที่คุณกรกฎคิดนะคะว่าเขา มีคนเข้ามาเป็นเสี้ยนหนามหรือว่าเป็นมีมือที่3เข้ามาในเรื่องของ ความ นะคะตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเหมือน ทบทวนแล้วก็รู้สึกอยากอยู่แบบโดดเดี่ยวเกี่ยวเรื่องของความรักคือบางทีเขาก็เศร้าแล้วก็คิดทบทวนว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันถูกไหมมันผิดไหมแล้วก็พยายามใช้ความคิดโดยคืออยู่แบบสันโดษแล้วพยายามคิดทบทวนในการกระทำของตัวเองให้มากที่สุดกับที่ผ่านมาว่ามันถูกหรือไม่ถูกเขาพยายามมากๆเพราะว่ามันทำให้ความคิดของเขาว่าแบบ มันทำให้ความรักของเขาอะค่ะพังทลายคนคนนี้เป็นคนที่ อารมณ์ร้อนเหมือนกันนะบางครั้งก็รู้สึกเหมือนใจร้อนอะพอเห็นคุณมุ่งหน้าไปที่การทำงานเขารู้สึกร้อนรนทนไม่ได้จะต้องทำยังไงดีเพื่อที่จะ action active ในเรื่องของความรักตัวคุณอะคือเขาอยากได้คุณกลับมาคือเขาอยากจะบอกว่าเขาใจร้อนมากแล้วอยากจะไปหาคุณณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมคุณไม่คืนดีกับเขาเขาร้อนรนคุณไม่คืนดีเขาก็โมโหเหมือนกันนะเขาก็โมโหนะที่คุณไม่คืนดีกับเขาอะ แล้วก็รู้สึกว่า เขาก็ยึดในที่มั่นหลักก็คือพยายามทำงานมุ่งไปที่การทำงานเดินทางไปทำงานแล้วก็เหมือนกับว่าพยายามทำให้ตัวเองค่อนข้างที่จะมั่นคงเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานแล้วเขากำลังต่อสู้เกี่ยวเรื่องของการงานด้วยความที่ว่างานของเขาค่ะมันเริ่มต้นใหม่แล้วก็เขาต้องพยายามไฟท์ให้เต็มที่เพื่อที่จะให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จแต่ว่าถามว่าเรื่องของความรักใช่ไหมเขาก็พยายามคิดทบทวนหลายๆอย่างว่าสิ่งที่ผ่านมาเขาผิดพลาดตรงไหนหรือว่าเขาผิดพลาดมากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาเสียใจเขาเจ็บปวดเกี่ยวเรื่องของความรักครั้งนี้ค่ะที่เขาทำให้มันแบบ พังทลายนะคะอันนี้นี่คือ ความคิดนะคะสิ่งที่คู่ partner ของชาวราศีกรกฎอยากจะบอกชาวกรกฎนะคะนี่แหละค่ะเขาเจ็บปวดเขาพูดอะไรไม่ได้เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาทั้งเรื่องการงานอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างรอบๆด้านทั้งเรื่องครอบครัวไหนจะเรื่องการเงินการหารายได้เพิ่มมีความรู้สึกว่าณตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้เลยเขาเสียใจเขาบอบช้ำลุกเดินยังไม่ไหวไม่มีแรงเพราะว่าปัญหารอบด้านไหนจะเรื่องของความรักอีกนะคะทีนี้เราอยากจะดูว่าจักรวาล จะบอกอะไรเราจักรวาลแนะนำอะไรนะคะกับคุณสองคนนะคะ จักรวาลบอกว่า ในความรักของคุณนะคะตอนนี้คือให้คุณอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆในที่นี้คือให้ทำใจไว้ก่อนครึ่งหนึ่งแล้ว เขาเรียกว่าอะไรต่อสู้อุปสรรคก้าวข้ามอุปสรรคหนึ่งดาบบ่งบอกว่าต้องต่อสู้มันไปให้ได้เพราะว่าคุณทั้งสองคนดวงตกทั้งคู่ช่วงนี้เพราะฉะนั้นในการที่จะก้าวข้ามอุปสรรคหนึ่งดาบมันค่อนข้างยากแต่ว่า จักรวาลก็ส่งสัญญาณมาว่าขอให้คุณนะคะทั้งสองคนต่อสู้อุปสรรคไปให้ได้แต่ว่าอย่างแรกเลยคือให้นิ่งให้เฉยไว้ก่อนนิ่งๆเฉยๆนี่หมายถึงว่าเรื่องของคำพูดเรื่องของอารมณ์แต่พยายามแก้ไขปัญหาอุปสรรคนะคะด้วยความเด็ดเดี่ยวแล้วก็เป็นความคิดสติปัญญาที่ปราดเปรียวนะคะแล้วก็มุ่งหน้าแก้ไขปัญหานะคะอย่าไปคิดถึงเรื่องอื่นให้มากนะคะแล้วก็ จักรวาลได้บอกว่า ให้รอโอกาสรออนาคตเพราะว่าทุกอย่างมันจะ มีทางออกก็คือเนี่ยมันมีทางออกในเรื่องของหน้าที่การงานมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาการเริ่มต้นใหม่นะคะการรอคอยโอกาสที่จะเข้ามาอุปถัมภ์การมา take care ดูแลส่งข้อความดูแลจิตใจดูแลเรื่องของเงินทองคือมันเป็นการ support ทางจิตใจอะไรประมาณนี้เนาะคือมันจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาสุดท้ายแล้วนะคะ คือคุณสองคนอาจจะได้คุยกันในเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของความรักครอบครัวนะคะมันจะลงเอยได้ดีนะคะบทสรุปของทั้งคู่จะเป็นยังไงเขาจะส่งข้อความไปหาคุณคู่ partner ของคุณจะส่งข้อความไปหาชาวราศีกรกฎนะคะจะส่งข้อความมาจะมีการมาเคลียร์นะคะ2 4 6 8ก็คือมีการมาเคลียร์มาอ้อยมาต้อยมาติ่งนะอยากง้อแล้ว The Emperor บ่งบอกว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่กันน่าจะหนีกันไม่รอดสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นคู่กันแล้วดูไพ่มีแต่ไพ่ดีๆไพ่แห่งโชคชะตาทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแต่คุณต้องพ้นวิบากกรรมช่วงนี้ไปก่อนคือเนี่ยมันเป็นช่วงที่มันเขาเรียกว่าตกเสดิร์ดนะตกเสดิร์ดในเรื่องของความรักคือมันจะต้องมีวิบากกรรมเข้ามา The Emperor บ่งบอกว่าคุณเลิกกันไม่ได้คุณทะเลาะกันไปเดี๋ยวคุณก็ต้องกลับมาดีกันสุดท้ายที่คุณไม่ยอมคืนดีกับเขานะคะชาวราศีกรกฎต่อไปคุณจะง้อแล้วคุณจะคืนดีกับเขาเพราะว่าเขาเป็นคู่แท้แล้วก็ไพ่แห่งโชคชะตาบ่งบอกว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นเขาจะส่งข้อความมาทำไมไพ่อันนี้แบบดูดีจังเลยนะคะเขาบอกว่าคุณอย่าหนีปัญหานะคะชาวราศีกรกฎอย่าหนีปัญหา แล้วก็ให้สู้ปัญหาแต่ถึงแม้ว่าปัญหา7ดาบมันอาจจะ หนักสักหน่อยในการสู้นะคะแต่เขาบอกว่าให้คุณสู้ปัญหาการที่คุณแบกปัญหาไป5ดาบแบกปัญหาไป5ดาบนะคะดาบ5เล่มนั่นหมายความว่าการที่คุณหนีปัญหามันเหมือนกับว่าคุณเอาตัวรอดแล้วก็ การที่คุณแบกดาบไป5ดาบมันเหมือนกับว่าคุณอย่าพยายามทำอะไรลับหลังเขาการทำผิดศีล5นะคะ5ดาบนะคะบ่งบอกถึงการทำผิดศีล5อย่าทำนะคะแล้วทุกอย่างมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น คุณทั้งสองคนนะคะจะใช้ความเก่ง นะคะในแต่ละด้านที่ตัวเองมีนะคะเพื่อที่จะปรับสมดุลในเรื่องของความรักเรื่องของการงานนะคะการเงินนะคะทุกๆอย่างคุณสามารถ ปรับเข้าหาจูนเข้าหากันได้หลังจากที่มันผ่านอุปสรรคที่มันเลวร้ายมานะคะผ่านอุปสรรคทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องทะเลาะทั้งเรื่องหนักใจทุกข์ใจเสียใจเสียน้ำตาอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างแล้วสุดท้ายแล้วปาฏิหาริย์มันจะเกิดทำให้คุณทั้งสองคนนะคะเข้าใจกันได้ยิ่งทะเลาะกันยิ่งเข้าใจกันนะคะอุ้มมองแบบนั้นยิ่งคุณทะเลาะกันยิ่งเข้าใจกันนะคะวันนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎแล้วก็คู่ partner สถานะไม่ชัดเจนอุ้มบ่งบอกแล้วว่าเขาจะพยายามที่จะทำให้มันชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ทุกอย่างมันจะลงตัวได้ดีมากๆในเรื่องของความรักของคุณชาวราศีกรกฎช่วงวันที่1ถึงวันที่15มีนาคมวันนี้นะคะอุ้มขอให้คุณนะคะโชคดีเกี่ยวเรื่องของความรักแล้วก็สามารถที่จะติดต่อดูดวงนะคะส่วนตัวได้ที่ a-m8989 นะคะแล้วก็ ติดตามอุ้มด้วยนะคะที่ TikTok นะคะ ก็มีดูดวงฟรีนะคะมีดูดวงฟรีตลอดวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย